สยามพลาซ่า
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกท
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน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 
เป็นไงครับผม
เฮ้ยทำไมเสียงแค่เสียงมันกุ้งอะ
ผมได้ทำการเรียนแบบเงาเสียง
เอ้ยแต่ว่าตอนพูดไม่เหมือน
ผมได้ทำการเรียนแบบเงาเสียงของกุ้งสุธิราชครับผมไปฝึกมา
ไม่เชื่อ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 
ผมเป็นเงาเสียง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เลยครับผม
เมื่อกี้อาจทำละ ไอ้ไอ้เอานะเอาใหม่นะ
ครับผม
ไม่เชื่อหรอก
เอาละครับหนึ่งสอง ผมให้จังหวะตัวเอง
ทำไมต้องนับ
ผมให้จังหวะตัวผมเอง
อ๋อเหรอ
ผมให้จังหวะตัวผมเองครับ
เหมือนเวลามันถ่ายรูป
ครับต้องนับหนึ่งสองถูกต้องครับผม
ถ่ายต้นไม้มันยังนับแบบ
หนึ่งสองสาม
เอ้า
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
สุดหัวใจ
ขอดูปากด้วยสิ
จะหลับจะนอนครั้งใด
ดูสิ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 
ยังส่งใจ
หันมานี่สิ
ไปหาทุกท
เฮ้ย
ี
พอดีผมเจ็บคอ
ทำไมไม่มีเสียง
ครับผม
แกแกล้งอะไรวะเนี่ย
เสียงผมจริง
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี
นั่นไง นั่นไง
เธอจ้าเธอฟังให้
นั่นไง
ดี
เฮ้ยใครเอาเด็กที่ไหนมาเนี่ยฮะ
รัก
ฮะ
ใครเอาเด็กที่ไหนมาเนี่ยฮะ
ไม่เคยจางหา
แกแหละโยนไม้ทิ้งดีกว่า
วาย
ย
วายมาทำไม
ช่างกล้ามาก
จะจะเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญนั่งเชิญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่งเชิญนั่ง
สวัสดีครับ
โอ้โหกุ้งนั่งก่อนเลย
แหม
สวัสดีครับ
ไอเราก็จะเป็นกุ้งสุธิราชซะหน่อยเดินเข้ามาซะอย่างนั้น
เก็บไม้เก็บไม้เก็บไม้
แม่เก็บไม้เก็บไม้เก็บไม้ฮะ
เก็บไม้เราถือดิ
ไม่ใช่เก็บไมโครโฟน
อ๋อ โอ้ยเก็บไป
อ๋อ
ปรบมือต้อนรับอีกครั้งกุ้งสุธิราชอาสย
ครับ
สวัสดีครับผม
าม โอ้เป็นไงฮะเสียงผมเพราะไหมครับเมื่อกี้นี้
เสียงดีมาก
เสียงดีมากนะครับ
ได้ข่าวว่าแกซิงค์นะฮะ
เงา
อะไรนะ
ซิงค์ครับ
อ๋อเหรอผมไม่ซิงครับผมซิงอยู่ฮะ
ซิงค์เหรอฮะ
ครับผมอ่าวันนี้เดี๋ยวมาพูดคุยเอ้ยมาบรรยากาศทะเลอย่างนี้เรามีเครื่องดื่มมาต้อนรับไหม
ครับ
welcome drink ไหม
เขาเรียก welcome drink
อ๋อเหรอครับ
อาหนุ่มหนุ่มเอาเครื่องดื่มมาหน่อย
มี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 
มาทะเลอย่างนี้มันต้องดื่มอะไรเข้ากับ
สุดยอดสุดยอด
จัดเตรียมไว้สำหรับกุ้งโดยเฉพาะ
เข้ากับบรรยากาศหน่อย
โอ้เยี่ยมมาก ครับผม
นะ
เป็นน้ำพะม้าวนี่เองฮะ
โอ้ ย
น้ำมะพร้าว
มะพร้าวครับ
ขอบคุณมาก
มาเรามาดื่มด้วยกัน อ่ะ
อ้าว
พร้อมแล้วชนครับหนึ่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
อะไรฮะ
อันนี้เอาไว้ดื่มแล้วเอาไปล้างหน้าครับ
เอาไว้ดื่ม แหมตลกจริงแหมนึกว่ามากับโอโมอาสยามอ่ะชนแล้วครับผมหนึ่งสองสาม
อ่ะ
โอเค
อ่ะ
อ่าชนชน
ครับ
ดื่ม
ชน
ครับผม
อืม
อือหือ
ชื่นใจนะมาทะเลบรรยากาศทะเลอย่างนี้อื
โอ้
ม
หมดหมดแต่ดูดครั้งแรกแล้ว <laughs> ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณกุ้งกันนะฮะเพลงเรื่องของเพลงเมื่อสักครู่นี้นี่หิวน้ำมากเหรอครับคุณกุ้ง
โอ้โห ครับ
<laughs> คุณหิวจริงใช่ไหมครับ
นี่คุณมาขโมยของผมกินก่อนหรือเปล่า <laughs> ดูดไปไม่เจอน้ำเลย
มันหวานมันหวาน มันหวานมันหวาน
อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้โหอ่ะ
อร่อยฮะ
อ่ะ
อืม
พูดคุยถึงเพลงเมื่อสักครู่นี้
อืม
ครับ
ที่ร้องกันไปเนี่ยชื่อเพลงว่า
โอ้โหกุ้งครับ
มะพร้าวจ๋าข้าลาก่อนชื่อเพลงนี้ครับผม
ก็หายแท้
ครับ
รักจงรอ
รักจงรอโอ้เป็นเพลงที่เพราะมากจริงนะฮะ
ครับ ครับ
ก็เป็นเพลงที่เหมือนกับว่าจะลองแก้ก็ว่าได้ไหมฮะ
ใช่มันมันสลับกันได้
ครับผม
อืม
ก็คืออาจจะเป็นเพลงผมขึ้นก่อน
อ่า
แล้วนวิมาแก้หรือจะเป็นนวิขึ้นก่อนแล้วผมมาแก้ก็เหมือนกัน
อ๋อ ครับผม
ใครจะแก้ก็เหมือนกัน
ครับผมใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะแก้นี่คือ
หมายถึงว่าร้องเพลงแก้กัน
อ๋อ
แกนี่คิดอาวุโสก็เป็นพี่น้องกันในทิศ
ครับ
เออ
แหม ก็ผมคิดอะไรผมก็งง
เขาพี่น้องกัน
ก็แม่ก็เล่นลิเกเขายังกอดเขายังหอมแก้มกันเลยอ่ะ
นั่นมันตามบทของเขา
เออ
เนี่ยมันก็ตามบทของฉัน
เออ
แหม
มาโถ
เดี๋ยวถามเนื้อหาเพลงนี้หน่อยสิว่าเป็นยังไงพูดถึงเรื่องราวอะไรครับผม
อืม
เป็นเรื่องราวความรัก
ครับผม
ของ อ่าของการรอคอย
อืม
ของน้องสาวน้องวิเนี่ยก็เป็นความความรอคอยของเอ่อเมื่อไหร่อะเมื่อไหร่
ครับ เป็นคนที่ต้องรอ
รอแต่เราเนี่ยเป็นคนที่มาบอกเขาว่า
อืม อืม
ถ้ารักจงรอนะ
อ่า
รออีกไม่นานหรอก
ครับผม
ไม่นานเราจะกลับมา
อืมคือวิ
ครับผม
ใช่
เนี่ยคือ หนูรอพี่อยู่นะ
อ่
ใช่
แต่ส่วนเราก็คือว่าถ้ารักพี่อะรอพี่นะเดี๋ยวพี่
า
รอพี่ใช
จะไป
รอพี่ห่น่อย
ครับ
อืม
นะครับผมและเพลงนี้นี่คนที่ทำเพลงนี้ก็คือ
พี่หนุ่มมิเตอร์ครับ
พี่หนูมิเตอร์ก็เป็นคนเดียวกับที่แต่งรอเพราะรักของน้องวิ
ครับ
ใช่ครับผม
อ
นะฮะเอื
ม
เขาเขาเรียกว่าเพลงแก้กันตกอ่ะ
อนะครับ อะอะไรนะ
แก้
คืออันนี้อันนี้อธิบายความหมายผมผมโง่ฮะผมไม่รู้จริง <laughs> ผมโง่ฮะ
แก้อะไรนะ
แก้กันแบบตกไงตก
อ๋อ
ความความรู้สึกเหมือนว่า
อืม
มันแก้กันขาดอ่ะ
อ๋อแก้กันตก
คือมันมันมัน อ่า
นะครับซึ่งตอนนี้พี่หนูมิเตอร์อยู่ในสายกับเรา
เข้าใจไหมเนี่ย
นี่คือพี่หนูคนเดียวที่แต่งเพลงนี้ไหมฮะ
ใช่ครับเดียวครับ
ใช่แล้ว
เลยครับ
อ้าวคุยกับพี่หนูมิเตอร์หน่อยสวัสดีคร
ครับ
สวัสดี
ับ
สวัสดีฮะ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมนะฮะพี่หนูมิเตอร์
ครับผม พี่พี่หนู ครับน้ำมะพร้าวสักหน่อยไหมครับพี่หนู
อากาศร้อนๆ
โอ้ พระเอกคนนี้เขาฮาฮะ
อ่ะพี่หนูเดี๋ยวพูดถึงเพลงนี้นะฮะรักจงรอดีกว่าเป็นยังไงบ้างครับเพลงนี้ทำไมอยู่ดีๆพี่หนูถึงคิดที่จะแต่งเพลงนี้มาให้สอดคล้องกับเพลงของน้องวีครับ
อืม
ก็ เพลงรอเพราะรักเนี่ยมันเป็นเพลงที่มีกระแสเพลงลูกทุ่งเรียกว่าปลุกกระแสเพลงลูกทุ่ง
ครับ
ครับ
ให้คนไปร้องเพลงเวลาผมไปงานที่ไหนเนี่ยก็จะมีคนหยิบเพลงรอเพราะรักเนี่ยมาร้องเยอะแยะเลย
อืม
อ๋อ
ในขณะที่ไอ้นักร้องชายบางคนมันก็อยากจะร้องแต่ดันมันดันไปร้องเพลง
อ่า
เป็นผู้หญิง
เพลงเป็นเนื้อผู้หญิงไง
อ๋อ
อืม
อ่าแล้วก็เลยมีความรู้สึกเอออย่างนั้นเราก็ต้องมาเขียนเพลงให้สำหรับผู้ชายไปเลยดีไหมก็เลยคิดมาได้ว่าเออต้องทำเพลงแก้กันไปเลยอย่างเงี้ย
อ่า ครับแล้วเขียนมาคนที่เหมาะสมที่สุดก็ควรจะเป็นคุณกุ้งสุธิราชนี่แหละใช่ไหม
เออ ก็ก็น่าจะอย่างนั้นน่ะจะให้เก่งกี้ร้องมันก็ไม่ใช่อ่ะนะ
ครับ
อ้าว
โอ้
มันก็ไม่ได้อ่ะนะ
พี่หนู ทำไมพี่หนูเป็นคนอย่างนี้ฮะ ครับ
<laughs> พี่หนูก็อ่านเกมขาดนะ
อ๋อ
เออ
ก็เลยให้เป็นคุณกุ้งร้องเป็นไงครับการร่วมงานกับคุณกุ้งครับพี่หนูครับ
ก็เหมือนกับคนเล่นฟุตบอลด้วยกันนะเข้าขากันหน่อยนึงเพราะ
อืม
ครับ
ว่าการทำงานเคยทำงานร่วมกันมาหลายเพลงแล้วนะครับเวลาเราไกด์
อืม
อืม
อะไรไปกุ้งเขาก็จะทำการบ้านมาค่อนข้างจะโอเคเลยและอีกอย่างนึงผมว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ง่ายหมูสำหรับเขาเลยอ่ะ
ครับ
นะเพชรว่ากุ้งหมูมากเลยเพราะว่าเขาได้ยินยินน้องวิร้องตลอดไง ทำนองเมโลดี้หรือว่าอะไรเนี่ยเขาจะอยู่ในหัวเขาก็แค่แค่ดูเนื้อก็ร้องได้แล้วไม่ต้องไปไกด์อะไรมากมายเลย อ่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เขาร้องเขาร้องไวเหมือนกันนะเพลงนี้เขาร้องแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวเขาก็เสร็จละ
เธอจ๋าเธอฟังให้ดี
ครับ
รักที่มีไม่เคยจางหาย อีกไม่กี่ปี
ฮัลโหลครับ
ครับ
อ่านะฮะ
มันมันเป็นการทำงานที่
สัญญาณไม่ค่อยดีครับ
ครับ
เข้าขากันมาก
ครับผม
เหมือนกับซัวเรสกับฟานเพอร์ซี่อ่ะ
อ๋อ
โอ้โห ไปทางฟุตบอลเลย
ไอ้มันคนละทีมนะไอ้มันคนละทีมนะ
แม่คุณไม่มีความรู้นอกจากเล่นลิเกได้เรื่องฟุตบอลคุณยังมีความรู้ปึกมาก
เพราะเขาลิเวอร์พูลไงผมแมนยู
อ๋อ
ครับผม นะฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นความรู้สึกนะของการที่ได้ทำงานด้วยกัน
ครับครับผมครับครับ
นะครับอ่ะคุณกุ้งอยากจะบอกความรู้สึกอะไรกับพี่หนูบ้างครับ
ครับก็ต้องต้องขอบคุณพี่หนูที่ที่เล็งเห็นถึงการทำงานแล้วก็เพลงดีๆเนี่ยพี่หนูก็จะนำมาให้เราร้อง
ครับ
นะครับซึ่งเป็นการทำงานที่เข้าขาอย่างที่บอก
ครับผม
นะครับแล้วก็ มีการถ่ายทอดมีการสื่อสารกันแบบเข้าใจอ่ะ
ครับ
ครับ
เวลาทำงานกับพี่หนูก็จะทำงานง่าย
ครับผมนะครับอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่หนูมิเตอร์อาสยามมากเลยนะครับ
ครับ ครับ
ครับยินดีครับยินดีครับทุกท่าน
ครับ
สวัสดีคร
ครับ
ผม
ับ
ครับ
แหมเห็นไหมฮะคนระดับปรมาจารย์มาทั้งทีเนี่ยฟ้าฝนมันเป็นใจเห็นไหมฮะ
ครับผม
พอพี่หนูมาปุ๊บเห็นไหมฮะเมฆดำครึ้มเห็นไหมฮะความน่าเกรงขามเมื่อสักครู่เห็นไหมฮะของคนที่มีวิชาอาคม นี่แหละเขาเรียกว่าอาจารย์หนู
อ๋อไม่ใช่
เมฆเลยครึ้ม
อ๋อ
ฟ้าลมฝนหน้าคุณกุ้งดำ
โอ้เดี๋ยวไปเคว้งด้วยกะลามะพร้าวอันนี้เขาหนูสักยันต์
ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
อันนี้เขาหนูโปรดิวเซอร์
ครับผม
ครับ
นะบางคนตกใจเฮ้ยทำไมอยู่ดีหน้าคุณกุ้งมืดไปความขลังของอาจารย์หนูเนี่ยนะครับ
ครับผม
อ่ะตอนนี้มาพูดถึงเรื่องของมิวสิกวิดีโอดีกว่าเพลงรักจงรอ
ครับ นี่คือซิงเกิลล่าสุดเลย
ครับผม
เนื้อหาของมิวสิกวิดีโอก่อนอ่าเขาเขาพูดถึงเรื่องราวอะไรครับคุณ
อืม
อันนี้เป็นความเป็นความ
หนูเอ้ยคุณกุ้ง
<laughs> หนู
คุณหนูเลย เรียกซะน่ารักเลยคุณ
อันนี้
ไม่ไม่เขา
หนู
เขาเป็นเขาเป็นผู้ชายดูดี
คุณหนู ครับผมต้องเรียก
ครับผม
เราเราเป็นลูกลูกจ้างเขา
คุณหนู เราต้องเรียกคุณ
อ๋อ
คุณหนู
หนู เชิญเล่าครับ
ครับ ครับผม
อ่า
ครับ
ก็เป็นเอ่อเป็นมิวสิกวิดีโอเรื่องราวใน music นี้จะเป็นแบบความรักที่ที่ต่างออกไปจากจากที่เคยเห็นมา
ครับ อืม
ก็คือเป็นความรักระหว่างคนปกติกับคนที่เป็นใบ้พูดไม่ได้
อ่
อืม
แต่คนที่เป็นใบ้พูดไม่ได้เนี่ย
า
หูได้ยิน
อ่าใช่
ครับ
หูได้ยินแต่ปากพูดไม่ได้
หูได้ยินครับ
อ่าอ่าอ่า
คือมันจะไม่ปกติ
ครับผม
ก็มันมีการสื่อสารกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ถึงความรักที่แบบว่า พระเอกเนี่ยจะต้องจำเป็นที่ต้องไป มีความฝันน่ะ
อืม
อยากเป็นนักร้องใช่ครับก็เลยต้องไปไปไปเหมือนไปออดิชั่น
เป็นนักร้อง ครับผม ครับ
นะครับเพื่อที่เป็นนักร้องส่วนนางเอกนี่ก็ได้แต่รอ
ครับ แต่ว่าเรื่องของเนื้อหามิวสิกวิดีโอไม่เท่าไหร่หรอกครับไอตอนถ่ายทำสิครับคุณผู้ชมครับ
ตอนถ่ายทำเดี๋ยวถามก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
นางเอก
ถ่ายทำ
นางเอกเดี๋ยวนะครับนางเอกน่ารักมากน่ารักมากจริง
สวยผมเคยดูแล้ว
ครับ
แล้วได้ข่าวว่าคุณกุ้งคุณยังไงเขาสั่งคัดแล้ว
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเบื้องหลังดีกว่า
ฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไปดูดิไปดูก่อนดีกว่า
มีอ่ะ
อ่ะไปดูไปดูพร้อมๆกัน
เออ
เชิญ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 ชมเชิญชม
เราได้ข่าวมาอยู่
ที่กองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง รักจงรอของพี่กุ้งสุธิราชอาสยามกันค่ะ
นี่นะเราได้ข่าวอยู่
ซึ่งในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ พี่กุ้งก็เล่นเป็นพระเอกเองด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนมากแค่ไหน แต่นักแสดงก็แสดงได้อย่างสมบทบาทมากๆ นั่นๆๆดูมือสิคะ มีรูปด้วย แหม
อืม
อินกับบทจริงๆ
ครับ
อืม
คัดแล้วค่ะ คัดแล้วค่ะพี่กุ้ง คัดแล้วค่ะ
อื
ทำไมอ่ะ
ม
หายใจไม่ออกอ่ะเนี่ย
คัดแล้วเหรอ เอ้า นึกว่ายังไม่คัดมันกำลังอินอยู่อะครับผมว่า ผมว่าจริงๆแล้วมันน่าจะอีก take หนึ่งนะครับ ครับ take มันน้อยไปหน่อยนะ
ห้าสี่สามสอง action
เอาอีกเหรอ เอาอีก
แหมทำ โอ้ มันเกิดความรู้สึกไงครับมันอินหรือไงครับคุณกุ้งถึงได้กอดแน่นขนาดนั้น
คือมันมันร้อนมาก
ครับ
มันร้อนมากอากาศร้อนมากแล้วกอดน้องครับปั๊บแบบมันหูมันวิ่งวิ่งวิ่งมันไม่ได้ยินอะไรเลยใครสั่งคัดอะไร
ครับ
มันรู้สึกชาใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ได้ยิน มันไม่ไม่ชาแล้วครับ
อืม
เหรอฮะ
ครับผม ไม่ชาหรอกผมว่าผมว่ามีความรู้สึกทุกอย่างแหละผมว่าไม่ชาหรอกแต่
ช่ำเลยแหละฮะ
น้องนางเอกเขาน่ารักนี่นะ
ครับ
น่ารักครับน่ารัก
ผมก็ตามอินสตาแกรมน้องเขาอยู่
ตัวแล้วตัวจริงเขาตัวจริงเนียนเลยฮะสวยเลยฮะ
อืม
มันถามมันเช็คของอ่ะ เฮ้ยเฮียตก
ไม่ก็เราก็
เช้ามาเนี่ยตัวจริงเนียนเลยป่ะเนี่ย
เราเห็นแต่ใน เอ็ม วี ไงเราไม่ได้เห็น
อ๋อ
อืม
ตัวจริงเราก็เลยอยากจะถามถึงคนที่เจอตัว
น่ารักไหมน่ารักไหม
เขาน่ารักน้องก็น่ารักแล้วก็เขาเล่นเนียนเลยใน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 การแสดงคือเหมือนเหมือนเป็นแฟน
จริงแล้ว อืม เล่นเนียนเลย
อืม
กันจริงๆอะไรอย่างงี้ไง
คุณเนียนกว่าเขานะ
คุณก็เล่นเนียนนะ
อืมเขาเขาสั่งคัดแล้วเราไม่คัดเนี่ย
แหมไม่ใช่มันเป็นการแสดง
อืม
ผมใช่มันเป็นการแสดงครับทั้งหมดเลยครับ
ขำๆครับ ทั้งหมดเลย
จริงครับ
อืมสร้างเหรอฮะสร้างเอาเหรอฮะ
นะครับ ครับผมเดี๋ยวผมก็เชิญอาจารย์หนูใหม่แล้วครับผม อ่ะมาถึงตอนนี้
ครับ
ล่าสุดนี่เห็นบอกว่ามีได้รับรางวัลด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
เป็นรางวัลอะไรครับคุณกุ้งครับ
รางวัลเทพทองครับ
เทพทองนะครับอ่ะช่วยเล่าหน่อยซิว่าเรื่องราวมันเป็น
ครับผม
เออรางวัลคือ
ยังไงทำไมถึงได้รางวัลนี้
ก็ก็เป็นรางวัลของเอ่อวิทยุกระจายเสียง
อะไรฮะ
ครับ
โทรทัศน์
อืม
ของประเทศไทยนี่แหละครับ
ครับ
แล้วก็จัดขึ้นมาแล้วก็ รับจากตัวแทน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือองคมนตรี
โอ
ค้รับผม
นะครับแล้วก็รางวัลนี้ก็คือเราเราเป็นเหมือน
ครับ
นักวิทยุกระจายเสียงที่เป็นการแบบ สื่อสารออกมาให้ให้คนได้ได้เห็นถึงตัวเราแล้วก็
ครับ อืม
ถึงถึง ความสามารถ
อืม
ในการร้องใช้อักขระถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับผมนี่ก็ได้
อ่า
เป็นตัวแทน
หลายคนนะพี่บ่าวว
พี่บาวี
ี
บิว
บิวกัลยา
คุณบิว
กัลยาณี
ณีพี่ปานธนพร
นะฮะพี่ปานธนพรด้วย
ครับ
หลายคนเลยนะฮะ
ครับผมโอ้สุดยอดอ่ะปรบมือหน่อ
ครับ
ขอบคุณครับ
ยนี่เยี่ยมยอดนะครับแล้วก็นอกจากรางวัลเห็นบอกว่าไปทำประโยชน์มาด้วยไปมอบห้องสมุดใช่ไหมให้กับเดลินิว
ครับ Daily News
หนังสือพิมพ์เดลินิวใช่ไหม
ครับผมอ่ะให้เล่าเรื่องราววันนั้นหน่อยครับเป็นไงครับ
<coughs> ใช่ครับ วันนั้นก็เดินทางจากกรุงเทพไปนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับผมผมคงไม่ตื่นมาที่เดลินิว
<laughs> ไปที่
เอาเอาการเดินการเดินทางเราข้ามไปดีกว่าฮะเราไป
ครับผม
ไปที่
ถึงงานแล้วฮะ
ไปที่ด่านช้างสุพรรณบุรีครับ
ครับ ครับ
ครับผม
เป็นโรงเรียนนะครับแล้วก็ไปส่งมอบห้องสมุดให้กับเด็กนักเรียนแล้วก็ประชาชนแถวนั้นให้ได้ใช้กัน
อืม อื
นะครับไปร่วม
คือห้องสมุดเนี่ยเขา
ม
กับเดลินิว
สร้างไว้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
เราไม่ได้เอาห้องสมุดเดินทางจากกรุงเทพไป
เราไปส่งมอบ
ใช่ไป
ครับ
คุณนี่โง่ยันเงานะคุณเก่งเงาคุณยังดู
ส่งมอบ
เราต้องอธิบายให้ชัดเจนเขาสร้าง
โง่เลย ครับผม
เรา
ไว้ที่นั่นอยู่แล้ว
ใช่ก็ไปกับน้องบิวกัลยาณี
เออ ครับ
อืม
เนี่ยครับแล้วก็ขึ้นบนเวทีด้วย
อ่า
มอบความสุข กับแฟนๆทุกๆคนด้วยนี่เป็นน้อง้น้องฟิลกิติวงศ์
โอ ครับผม
พระเอกช่องเจ็ดที่แบบว่าอ่าขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีด้วยกัน
ครับ
ครับ
อะไรเงี้ยครับ
ผมนะฮะนี่เห็นไหมบรรยากาศน้องๆก็มีความ
ครับ
มาขอถ่ายรูป
สุขนะ
น่ารักครับน้องๆน่ารักมาก
กัน
นอกจากได้ห้องสมุดที่ไปเสริมสร้างความรู้แล้วเห็นไหมยังได้เจอศิลปินที่เขาชื่นชอบคือคุณกุ้ง
ครับ ครับ
อ๋
ด้วย
ผม
อแฟนคลับเยอะแยะเลยนะฮะ
นี่ครับ วันนั้นคุณกุ้งเป็นไงกระตุกทองได้มาเยอะไหมฮะเห็นมีเงิน
โอ้ย อืมผมล้วงกระเป๋ามา
<laughs> ครับผม
ได้มาเป็นเงินสดฮะ
นี่นะฮะก็บรรยากาศมีความสุขกัน
ครับ
ครับ
นะครับ
โอ้โห
ครับ
โอ้เยี่ยมยอดอ่ะปรบมืออีกโอ้กิจกรรมเยอะจริงๆเลย
ขอบคุณครับ
สร้างสรรค์สังคมเยอะแยะ
ครับผม
ครับผม
จริงๆ
คราวนี้มาถึงเรื่องของรายการของเราบ้างเกมทายได้ให้เลยซึ่งวันนี้เป็นวันแรกด้วยที่คุณกุ้งเนี่ยไปร้องเพลงตามงานคือจริงๆปกติก็จะไปโชว์ตัวบ่อยเลยทีเดียว
ครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีทั้งคอนเสิร์ตแล้วก็ลิเก
คอนเสิร์ตลิเก
คุณเก่งเขาไปดูบ่อยนะ
ครับผม
ครับผมถามนิดนึงเขาไปดูกับใครเวลาเขาไปดูเนี่ยอ่าช่วงดึกๆเนี่ยเขาไปดู
อ้าวอ้าวดูกับใคร
เขาไปกับใครเอาคุณกุ้ง เวลาคุณไปคุณไปโชว์เนี่ยคุณเก่งเขาไปเนี่ยคุณเคยเจอเขาบ้างไหมเขาไปดูอ่ะ
ผมผมเห็นผมเห็นผมผมแอบดูอยู่
พยายามกลบเสียง
แอบดูอยู่นะฮะ
แอบดูอยู่คือ
ครับผม
ผมพูดไม่ได้เหรอครับ
พูดไม่ได้นะผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย
ผมไม่พูดไม่ได้ ผมผมบอกไม่ได้จริง
อ๋อ
ครับผู้หญิงครับผมผมผมบอกไม่ได้ครับผมบอกไม่ได้
ครับผม <laughs> เหรอครับผม
ครับ
เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องที่น่าคนอยากจะรู้หรอกครับ <laughs> เรื่องอย่างเงี้ยฮะ
คือแบบว่ามันมันไม่ได้มันคือ
ครับ
ไม่ได้นะ
เราเราคนกันเองจะมาพูดกันจะมาปล่อยกันงี้ไม่ได้
เอาคนกันเอง ไม่ได้ไม่ได้
นี่เนี่ย
หน้าตาดีหน้าตาดีครับ
น่าจะดีดีดี
จริงๆเนี่ยจริงๆรายการเราเนี่ยนะฮะมีคำถาม
ครับ แหมนี่เปลี่ยนเรื่องเลยเราก็เลยถามว่าเพลงแรกที่คุณกุ้งขึ้นไปร้องเนี่ยจะเป็นเพลงอะไรระหว่าง
คำถามฮะ อืม
เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือ เทพีบ้านพรายตอนนี้ซึ่ง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อ่ะ
ครับ
หรือว่า เอ็กซ์ สอง นะก็คือรักจงรอฮะ
ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
นำอยู่เลย
ครับผมนะฮะก็เป็นเพลงที่เรียกว่าสองเพลงนี้ต้องร้องอยู่แล้วใช่ไหมทั้งสองเพลงเลยครับผมเอาตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาถามคุณกุ้ง
ครับผม ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
ว่า
ได้ครับ
นะ
เพราะอะไร
อ่ะเชิญเลยครับไปดูครับผม
คนจนจนแต่จริงใจให้เห็น โอ้แม่ เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านใคร เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร อยู่อย่างสบายใจเจ้ากลับเมื่อไรจะไปขอ ไป
สรุปคือ เอ็กซ์ หนึ่ง เทพีบ้านไพร
ผมเดาผิด
อ่าผมเดาถูก
ก๊อปจี้เดาถูก
ใช่ทำไมถึงเอาเพลงนี้แบบเป็นเพลงเปิดตัวเพลงแรกเวลาไปร้องครับ
ผมว่ามันมันเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมแล้วหนึ่งแล้วก็ดนตรีอะไรขึ้นมามันเหมาะกับการเปิดตัวเราอะ
อืม อืม
ใช่
คือ
เต้นเนี่ยนะ
เล่น
ใช่ครับ
แล้วก็
ลิเกทุกที่ก็จะเพลงนี้ก่อน
ก็เป็นเป็นบางครั้งครับบางครั้งก็อาจจะ
เปิดตัวก่อน อืม
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นเร็ว
ส่วนใหญ่
ครับ
บ้างช้าบ้าง
ครับ
แต่ณวันนั้นเนี่ย
อะไรเงี้ยครับ
ค่ะเพลงนี้
คือเทพีบ้านไพรเลย
เทพีบ้านไพรครับ
อ่านะครับใครที่ทายมาถูกเดี๋ยวลุ้นกันนะครับวันศุกร์ประกาศกันนะครับว่าใครได้รับกรอบรูปทั้งสองอันนี้คุณกุ้งก็เลือกมาเองกับมือ
อืม
ใช่ครับ
ด้วย
นี่เลยฮะให้คุณกุ้งโชว์เลย
นี่
นี่นะฮะวันศุกร์ประกาศกันว่าใครได้รับกันไปไปใส่รูปไว้
ครับผม
ครับผม
นะครับผมอ่ะตอนนี้มาถึงช่วงท้ายหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยว
นี่
ครับผม
ให้คุณกุ้งเนี่ยฝากผลงานแล้วก็รหัสดาวน์โหลดเพลงกันหน่อย
ครับ
ครับผมก็ขอฝากผลงานเพลงใน ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของกุ้งนะครับ
ครับ
รักจงรอนะครับกับแฟนๆทุกๆคนด้วย
อ่า ครับผม
นะครับหวังว่าคงจะติดตามและให้กำลังใจกันเสมอ
ครับผม
นะครับ ต้ <clears throat> องบอกว่า
ก็แอมฮะ
ฝากดอกจันสองสองสาม สองสองหนึ่ง ฝากเพลงซึ้งซึ้ง ฟังซ้ำ เสียงจากสุธิราชอาสยาม มอบให้คนงาม ตามงอ อย่าให้กุ้งสุธิราชต้องเสียหลัก ขอฝากเพลงรัก จงรอ
เตรงเตรงเตรงไอ ไฟไหม้หอยแมงภู่ซีฟู้ดมีความจำเป็น
อะเปียวปิด
เปรี้ยวปิด ลงลูกครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับกุ้งสุธิราชอาสยา
ลงรู ขอบคุณครับ
ม
สุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที่ รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้น